สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมมะขามลีลากับสวนครูจั้มอันนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับเนี่ยเหลือเหลือกิ่งไหนลุงจั้มนี่
อ่าหน้า
กิ่งหน้า
กิ่งหน้า
อืม
แล้วก็อีกกิ่งข้างอีกสามกิ่งจบเลย
อีกสามกิ่งจบเลย
อ่าจบเลยเดี๋ยวให้รอยใหญ่นิดนึง ไม้ต้นนี้ของอาจารย์เดียเดิมบาง
อ๋อ
อาจารย์เดียเดิมบาง
ใหญ่ขนาดไหนครับช่วงช่วงระหว่างลำนี้กับลำเนี้ยลุงจั้มถึงจะตัดเนี่ย
อ่า
ครึ่งหนึ่งหรือว่ายังไงครับ
เออนั่นเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
ดูดูดูไม่ให้มันเล็กไม่ให้มันใหญ่อ่ะ
ครับ
อ่ามองดูที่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 พอตัดแล้วมองสบายตาเออมันไม่เล็กมันไม่ใหญ่
อืม
เออเนี่ยเท่านั้นแหละ
บางทีผมมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือหลังจากที่เราเขี่ยงไปแล้วเนี่ย <coughs> พอเราเขี่ยงไปปุ๊บเราทำแขนงเราทำกิ่งหนึ่งกิ่งสองอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าต้นเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอีกอันนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับลุงจ้ำ
ใช่ครับใช่ใช่เลย
คือตอนเขี่ยงไปแล้วแล้วก็มีกิ่งแขนงหรือว่ามีกิ่งหนึ่งกิ่งสองอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ช่วงที่เราเขี่ยงช่วงนี้มันใหญ่ขึ้นอีก
อ่าอ่าอ่า
เราจึงมีวิธีการเผื่อยังไงลุงจ้ำ
อ่าคือคือคือตัดปุ๊บเลยนะ
ครับ
เนี่ยกิ่ง ถ้ามันใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยเริ่มสร้างเลย
อืม
ถ้ามันยาวเบรก เบรกเลยไม่งั้นมันจะใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยนะคุมไม่ได้ <laughs> อ่าด้านนี้ด้านหน้าเมง
เนี่ยดูดูในนี่เนี่ยมาเจอพอดีมาเจอกิ่งนี้เนี่ยเนี่ยอนาคตเนี่ยลุงจ้ำผมว่ามันต้องเบ่งเบ่งแผลเนี่ย
อ่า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 
เบ่งแผล
เออใช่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 
เผื่อมันจะมันจะพอก็อันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
<coughs> เนี่ยเดี๋ยวปัญหาในที่ผมถามลุงจ้ำนี่แหละ
เมงเมงเมงอ่าไม้ตัวเนี้ยนะ
ครับ
ในสไตล์ลุงเลี้ยงอ่ะ อ่ากิ่งเนี้ยมันจะจบเท่าเนี้ย
อืม
เนี่ยเนี่ยนะเท่าเนี้ยแต่กิ่งเนี้ย มันออกมานี่เลยเมง
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องต้องทำใหญ่ไว้
เออแต่ทำไว้เนี่ยดัดไว้ลีลา
อืม
เดี๋ยว พอมันแตก นี่นี่นี่มันมันแตกให้เราเล่นแล้วหนึ่งแถวแถวเนี้ยนะเนี่ยสองเนี่ย สามสี่ห้า
อืม
ลงไปเลย อีต้นนี้ก็สั้นหน่อยไง
อ๋อ ครับถามลีลานะครับมีคนมาถามซื้อนะครับแต่ แต่ทำไมลุงจ้ำ
เจ้าของไม่ขาย
เจ้าของไม่ขาย นะครับ เอ่อ ลีลา ลีลาได้ครับ สวยดีครับนะครับ สวยดี
ไม้คลาสสิก
นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ลักษณะของการดัดกิ่งนะครับ ก็ต้องมีการยกขึ้นกดลงนะครับ เป็นเรื่องที่เราทำกันประจำเนี่ย กด กดอ้วบนะ อ้วบนะ
ให้พลิ้วให้พลิ้วไง
อ้วบ ให้พลิ้ว ดัดไปดัดมาดังเปรี้ย
อ่า เออมันมันมีอีกอย่างหนึ่งเมง
ครับ
อ่า ที่มีคนเขาบอกมานะ ไม้ดัดกิ่งอย่าให้เป็นเขาควาย
ครับ
นี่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 
อืม
แบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ลุงลุงจะออกอย่างนี้
ครับ
อ่ามันเป็นเขาควาย
ครับ
ตอนนี้นะไอ้กิ่งเมนมันไปทางไหนเนี่ยเราดัดให้มันเข้ามุมนี่นี่เห็นไหม
เข้าหากัน
เออลุงลุงดัดให้เข้ามุมเห็นไหม
บางทีเราดัดช้าไปมันก็เป็นเขาควายได้ลุงจำ
<laughs>
<laughs> ต้องรีบดัดแต่น้อยๆ
เออ เออเออใช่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 
เนี่ยประมาณอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่สวยมันสวยแต่ว่ามันเป็นไม้รุ่นเก่า
อ่ามันสวย ครับ ต้นนี้ผมเห็นตั้งแต่ลุงจ้ำสร้างตั้งแต่เล็กๆกันนะครับเนี่ยต้นเนี้ย
ๆอ่า อ่า
เมื่อก่อนเล็ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิธีการเอาเมง
นี่
ลุงจะดัดแบบเนี้ย เห็นไหมมันมันมันจะไม่ออกเป็นเขาควาย
ครับ
มันจะขนานกันมา
อืม
อืม
นะครับเพื่อนๆ ให้มันใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยองศา
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้ามัน ถ้ามันแยกออกมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
อืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมง
ครับ
อนาคตกิ่งเนี้ยเป็นกิ่งเมน
อืม
เนี่ย กิ่งล่างไงนะมันมันก็เหมือนกิ่งเมน
ครับ
ไม้ไม้มันกิ่งเมนทุกกิ่งอ่ะ มัน มันออกไปเนี่ยนะมันจะมีกิ่งย่อยอีก
ครับ
อ่าสลับกันไป
กิ่งเมนปลายสุดก็คือปลายยอดจบนั่นแหละครับ
อ่ายอดยอดยอดจบ
ปลาย ยอดจบของกิ่งอะนะครับ
ยอดยอดจบของกิ่งเนี่ยมันมัน
ครับ
มันออกไปเนี่ย ถ้ามันแตมันจะไม่สวย
อืม
มันจะก้องหุบเหมือนใบโพ
ครับครับครับ
คล้ายๆใบโพแต่อย่าให้ถึงใบโพ
ครับ
อ่าบางบางคนนี่เล่นเป็นไอ้อะไรล่ะพัดเลย
เป็นครึ่งวงกลมเลย
<laughs>
ครับก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะครับยังไงสวยแต่สำหรับผมผมก็ชอบแนวแบบใบโพนะครับแบบปลายแหลมๆหน่อย ถ้าเป็นแบบครึ่งวงกลมเลยแหม่มันก็ มันจะกลายเป็นไม้ไม้พุ่มอ่ะมันจะไปแบบแนวๆนั้นน่ะ มันไม่ได้อารมณ์ของบอนไซเท่าไหร่
ถ้าเป็นไปได้นะกิ่งให้มาถึงขนาดนี้เลย กิ่งสองนะ
อืม
<laughs> แต่กิ่งหนึ่งอะ เดี๋ยวจะเริ่มเบรกแถวนี้แล้วทำรายละเอียดเลย
อืม กิ่งนี้นี่มีขวามีหลังมีซ้ายมีหลัง
ก็ดัดตามกฎเกณฑ์สมาคม
ครับ เติมหน้า เติมหน้านี่
อืมอืมอืมนี่นี่นี่กิ่งหน้า
ครับ
พอกิ่งหน้านี้กิ่งนะเมง ถ้าเป็นไปได้ก็มานี่กิ่งหนึ่ง
อืม
เนี่ย แล้ววนวนเนี่ยปลายปลายกิ่งเนี่ยวนมาอย่างเงี้ยนะจะจะพอกิ่งกิ่งนี้เนี่ยเอากิ่งมาทิ่มตาเลย
ครับ ครับ
ทิ่มตาแบบเนี้ย
อืม
แต่แต่มันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
นี่เนี่ย หนึ่ง สองนะพอพอมันเอี้ยวไปเราสร้างตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้กิ่งตรงเนี้ยเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย เราวกออกมาข้างหน้าเลย
อืม
แล้วก็สร้างแขนงเอาแล้วก็ทำยังไง ดัดองศาให้มันได้แล้วก็มันจะมองเนี่ย มันมีมิติมองนะเออเนี่ยถ้าลงเนี่ยนะมันจะเห็นซ้ายเห็นขวาไปเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> นี่นะครับ ก็ปล่อยให้ช่วงยอดโตขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ
อ่า
อย่างเงี้ยครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวได้เขียงแล้วครับ มันเขาเขาจะใหญ่ไว นะครับ ก็เอามาให้กับเพื่อนๆดูนะครับ สำหรับมะขามลีลา
นี่นี่นี่เนี่ยเมง
ไหนครับ
มัน มันไม่ได้มาเอาลวดออกอะลวดลวดมันจนจน จนกว่าไอ้นี่มันมันจะอมมานะถึงจะตัดพวกนี้ได้
ครับ
เนี่ย
ไม่งั้นแผลมันหายยากไง
อ่าแต่ถ้าตัดแล้วมัน
จะไม่ค่อยจะหาย
มันตอนนี้มันมันกำลังอักเสบอยู่นะเผลอทิ้งกิ่งกันยุ่งจะหา
<laughs> นะครับ รอยลวด
เออ เออตรงนี้อีกที
ไง
เมง ตรงเนี้ยลุงก็ไม่ได้บอกใครนะ กิ่ง กิ่งนี้ข้างอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับ
แล้วมากิ่งบนเนี่ย กิ่งแขนงเนี่ยแขนงที่มันจะทับกิ่งเนี้ย
ครับ
ต้องยก
อืม
แล้วก็ไอ้กิ่งที่ว่างๆเนี่ยเอาลงสร้างเนี่ยเนี่ยสร้างมา
ครับ อืม
สร้างมา สังเกตดูลุงสร้างไม้เนี่ยถ้ามันชิดกันเนี่ยอีอีกิ่ง ชิดเนี่ยมันต้องยก เนี่ยเนี่ยเนี่ยยกตอนนี้พอเราดัดลงไปเนี่ยไม้มันจะมีมิติมองและสบายตา
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างกิ่งเนี่ยกิ่งหนึ่งเนี่ยนะอันนี้ต้องยกเมง
ครับ
และอีนี่มาหนึ่งเนี่ยพอพอมันลงไปเนี่ยไอช่องว่างตรงเนี้ยมันจะเต็ม
ครับ อืม เดี๋ยวนี้แตกสอง แตกสองดัดลงเลยน้องจำ
เออ มันเมงมันถูก ผิดลุงไม่รู้แต่ว่าเข้าใจแล้ว ถ้าสร้างแบบนี้มันสวย
ครับ
เท่านั้นเอง
อืม โอเคครับลุงจ้ำครับ ช่วงนี้ก็คือผ่านมาครับ เห็นต้นนี้มานานแต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายก็เลยแวะมาถ่ายให้กับเพื่อนๆดูเป็นมะขามลีลาที่ครูจ้ำเลี้ยงไว้นานแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จบก็เลยเอามาคุยให้กับเพื่อนๆฟังสักคลิปหนึ่งนะครับกับสำหรับเจ้า มะขามลีลาต้นนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับลุงจั้มลาไปก่อนกันแล้วกันเอาต้นมะขามลีลามาให้เพื่อนๆดูแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เก็บเก็บได้